ซิโร่จังซิโร่จัง
พีทซัมมันจูสตอง
ซีโรจัง <laughs> ซีโรจัง
เจม ไปยืนอยู่นี่จะได้เห็น
ซีโรจังต้องเจอกับคนเก่ง
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ JTH จะรับเพื่อน Roblox
เฮ้ยปิงพันสองอุ้ยอุ้ย
I don't know ผมจะเป็นเหมือนผีบ้านในไลฟ์นั้นไม่ได้นะ
ปิงปิง ปิงปิงหนักมากปิงปิงพันสองปิงพันสอง
เป็นไรกังกันกล กงกันกัน กันคุณเดี๋ยวคุณอันนี้มันจะเป็นกอไก่ใช่ไหมโอเคก็กันอีกรอบแกนกรันกรันนะ
ๆโอ้เพลงนี้ด้วย
ปิงพันสองไม่ปิงสองร้อยละ
เป็นคนกังกัง
ถามยายถามยาย
อืม
นายดูที่ส่งไปดิ
อยาก
อ่ะ
ถามยายถาม
ดูที่ส่งไปดูที่ส่งไป
ถามถามยะ
โอเชียแล้วนะ
อา ถามยายนะ
ลบได้ห้าวินาที
อือหือตึงๆเลย
เจอคนตึงๆเข้าให้แล้ว
โยโยโย
ดีท้ายรอบที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดแล้วนะยังเข้าไม่ได้เลย ผมมาที่นี่เพื่อจะบอกว่า JTH คือกับดัก ตัง ไอ้เหี้ยปื้มไม่หว่ะ
ผมมาเพื่อเปิดโปง JTH
ผมผมมา
เจ ดี เอช ไปกับดัก
ผมผมมาผมมาเพื่อเปิด เปิดผมมาเพื่อเปิดเปิดโปง
พี่เปิดโปรอู้จบละ
เจ ดี เอช
เปิดโป โอ้โหคะแนนนำคงมากเลย
อยากได้คอม ผมอยากผมอยากได้ผมอยากผมอยากได้
โอ้ยภาษีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีสองตัวเฉย
จอกับเมาส์ จอจอคีย์บอร์ดกับเมาส์มันยังเล่นไม่ได้ดิ
แล้วมันกดยังไงวะ
ผมมาเพื่อเปิดโปร
เปิดโป
กลาง ควยจีจีเลซี่
โอ้ย
แต่เรากลับมาอยู่สักที
คุณพี่ก็รู้กลาง กัน กันกรันกรันปืนไปไหน
กรัน
กันกัน กัน
กัน กัง
เออมันไอ้
กัง
มัน
คนกังกัง
พูดเหมือนกูแบบกูกูมีตากูมีตาที่สามติดไว้บนหน้าผากไอ้กันอ่ะ
<laughs>
มันจะรู้ทุกอย่างว่ามันจะทำอะไรอ่ะถามถามแบบ
ไอ้เหี้ยแม่งแท็ก
มีคนปิงผมส่องปิงใน Discord
ผมว่าหลังจบไลฟ์น่าจะด่ากันยังไม่จบ ลองถามดูลองลองลองถามแล้วจะรู้ถามยาพาราพาเลพาราเพลา
อย่าพาเลย
เพลา พาพราลาพลานลาพลันลา
อ่า
พันพันราพันลา
พัน พันล้าน
วอแหวน ทำอะไรดี
ไม่รู้
สแลชแล้วก็ติ๊กถูกชอวอ
อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์อะอ่านละเอียดจัดอะ
เกมอะไรดี ดูนาย
คุยจีคุย
แต่บอกยังไม่อ่านแล้ววะ
โอ้ไหนบอกก็ไม่อ่าน
กูทำกูกูจะอ่าน กูจะอ่านกูกูจะอ่านอันที่มันอ่ะกูจะอ่านกูจะกูจะไม่อ่านอันที่มันเป็นแบบคุยในแบบแบบบรรทัดเดียวอะไม่ใช่แบบเนี้ยอันนั้นกูอ่าน
กลับเปลี่ยนใจแล้วอ่านดีกว่า อ๋อ
กองจีจี
หัวใจผมจะสลายฮะมุง
ครับ
ฮะ
ฮามูกฮามูก
มู
ครับ
ฮามู
หัวใจผมแต่แต่สลายเป็นล้านชิ้นเลย
ครับ ครับ
มีโดนพันที
คุย
มู
ละสี่
ฮามู
โอ้ย
ตอนตอนนี้ตอนนี้พี่ชอบใครอยู่หรือเปล่าครับแค่ถามครับหมายถึงไอ้
เฮ้ย
ไม่ได้ถามครับพี่ไม่ได้ถามครับ
เจมส์ใช่ไหมทำไมทำไมทำไมถึงเจมส์ ทำไมทำไมถึงเจมส์ทำไม
เหี้ย
อ๋อหมาย
จริงครับ
ถึงเจมส์ก็คือเซฟ
ถึงเจมส์อ๋อหมายถึงคุณเจมส์
ไม่ใช่
เอ้าชอบเซฟไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ดีงับ
ยัง
จริงครับ
ดีงับดีงับเซฟ
<laughs>
เอ้ยมีไม่ขึ้น
เซฟ
อุ้ย
ปิงห้าร้อย
เก้าแสนอีกฝั่งห้าแสน
ปิงห้าร้อย ปิงห้าร้อย
กูอีเซฟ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 คือเฟอร์รี่
ตอนนี้กูปิงพันสอง